มามื้อนี้ต้ม ไข่หลัง ต้มไข่หลังครับมื้อนี้ต้มไข่หลังครับไอ้ ปากหนามงัว นี่ปากหนามงัวครับมื้อนี้ ต้มไข่หลังกับปากหนาม จิ้มแจ่วแซ่บๆ
จวดจวด
โอ้ยไข่หลังสุดยอด สดจากเขียง
ขิงบสปู ลิ้นอะไร ไอ้ทำ YouTube อ่ะเนี่ย
นี่
ใช่ทำยูทูบเบอร์กันนั่นแหละ
มา เกลือ
เนี่ย
ถังเกลือเกลือ ลงไป ลงหน่อย
โอ้ ฉอกเลย
ใส่ลงไปเกลือ
แซ่บหลายนะวันนี้
แซ่บๆเลย นี่เอาใส่ลงไป อู้ ซ่อนใส่เพื่อให้มันเปื่อยใส่ลงไป เครื่องปรุง เดี๋ยวน้ำเดือดจังเอาเนื้อใส่ครับ อ่ะเบิ้งน้ำเดือดยัง อู้ เดือดแล้ว ใส่ได้แบบนี้ นี่ครับ เอาใส่เนื้อใส่ลงไปแบบนี้ รสกุ๊ก อู้ไม่เห็น ใส่ไปละอีก ปิด เอาครับสองอันนี้สิลวกเอาเจ้าปอกล้วยนี่ผูกลวกเอาเด้อครับเด้อนี่ ผูกเอา โอ้ยเครื่องบินก็มายังย่ามนี่ดอกเว้ย ผูกลวกเอา โอ้ยอย่าไหลไปไหลไป นี่ เวลาเอาขึ้นมาสิเอาขึ้นมายังไงนะ นี่ครับ ชิลวกเอา นี่พี่น้อง นี่ ผูก ต้องยังสี่แหละจะไปจุ่มในหม้อลวกเอาครับพี่น้องตัวนี้ต้มหลายบ่ได้ สิบ่แซ่บนี่ครับ เอาเปิดเบิ้งเบิ้งท่านกันสิเบิ้ลละ โอ้ฟด นี่ครับ ขวดบุ้งบุ้งอยู่ เดี๋ยวเติมถ่านจักหน่อยก่อน เอา ได้เวลาเอาตัวนี้ไปลวกแล้ว นี่เอาไปลวกครับ ได้เวลาไปลวกแล้วไป ลวกลวกลวก นี่ครับพี่น้อง นี่ ลวกไข่หลัง โอเคนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยในการลวก กินได้บาดนี้ แซ่บ นี่คือการลวกลวกเพราะมันหมาด ไข่หลังลวก หั่นต้มมันให้สุกโพดแล้วลวกเอา เปื่อยยังน้อนี่ โอเคเปื่อย กินได้ โอ้นี่ครับ โอ้หอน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  นี่พี่น้อง เรียบร้อยเปื่อย กินได้เฮ้า โอ้เนี่ยแล้วเนาะ โอ้โอ้ตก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  หอน เทป พร้อมกิน ลุย บ้านนี่มา เอาสวัสดีพี่น้อง มา บ้านนี่เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยทุกอย่าง ที่แรกซัดอันนี้ก่อน นี่ครับ ลวก ไข่หลัง นี่ครับพี่น้อง ลวกไข่หลังยังแดงๆอยู่ เขาจังว่าลวกมันต้มมันสิสุกสุกหรือมันจังไดดอกแข็งก็ได้อันนี้นิ่มนิ่มเป็นนิ่มๆครับพี่น้อง กินเข้าไป เอ้ย อย่ามากวนนะนี่วันนี้ โอ้เต็มปากเต็มคำเลยดอกนะ อือหือ ครับ ยอด ไม่ว่ามันกวน พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บไข่หลังแซ่บ เอามาบ้านนี้ในเสียมาดเพิ่นกินอันนี้ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้
ครับ
มุมแคบ วงสวิงก็แคบ นี่โอ้โหเจ้าเนี่ย โอ้ย อุ้ย
โอ้ร้อนซ่อมแมวอ่ะ
เอานี่เลย เอาคำนี้เลยไหม
โอ้
เอาพอดีครับใช่ไหม
พอดีครับ ฟันไม่ค่อยดีครับ
ฮะ
ต้องไป
ฮะ
ถ่ายทำ
โอ้ร้อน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 เอาหยิบหยิบหยิบร้อนว้าย
ฟันเฟิน เบี้ยวหมดเลยครับ นี่
ร้อน เอาเลย
ร้อนครับ
มันร้อนเหรอ
ครับ
ยังไม่ได้กินนะแต่มันร้อนแล้ว
ร้อนมือครับ
เดี๋ยวผมจะตามไปด้วยคำหนึ่ง
เนื้อเด้งๆฮะ
นะ
ดูดิเด้งๆฮะ
เด้งดึงดึงนะ
ใส่ดีป่ะครับเนี่ย
ใส่นิดเดียว
หวาน
ไม่หวานเจี๊ยบหรอกนิดเดียว พี่น้องนะ
โอ้
ร้อนนะทำไม
ไข่เข้า
แกะเข้าวะ นี่มันจะกึดๆทีหลัง
ยอดเลย
มันเหมือนจะ เหนียวแต่มันก็ไม่เหนียว มันพอกินได้ แต่ว่านี่มันเปื่อยดีเนาะยังไม่เปื่อยดี ลองนี่ไหม ฮะ เอาสักหน่อยนะ เอาสักหน่อยพอรู้ว่ามันเป็นยังไง
ถูกไหม
ถูกดิ หลับตากินไปพี่ เอาเชื่อผม
หลับตา
กินนี่พอผมใหญ่กว่านี้อีก ง่ายถูกแล้ว อร่อย ถ้าถูกมากมันจะแข็ง เป็นไง เชื่อผมไหม ผมว่าอันนี้อร่อยกว่านี้อีก ผมจะกินให้พี่ดูคำใหญ่ๆเลยเนี่ย นะ เอาเลยซัดเลยเนี่ย ครับ
แซ่บ
หวานเจี๊ยบ แซ่บ ลองเลยให้มะนาวมากก็ เอาผมเลยคัดให้เลยนะเอา
สปอตไลท์
คัดให้เลย
นะฮะ อร่อยกรุบ นุ่มในกรุบนอก
นุ่มนะ อุ้ยโทษโอ้โห ทีแรกมันกันนิดเดียวมันโดนปั๊บนึงปั๊บเลยไม่ต้องทำเลยนะ
อืมแซ่บอร่อยดีอย่างเงี้ย
เหรอ
อย่างเงี้ย
เห็นไหมผมว่าแล้ว
มันเปื่อยมากอย่างเงี้ยกินมันเดียว
อืม
เคี้ยวมัน
นี่ กินเลือกกันเลย
ปากหนาม
ปากหนามปากหนาม
แล้วเราเอาหนามเข้าปาก แซ่บเลย
น้ำจิ้มไม่ขมนะวันนี้นะ
อร่อยให้ได้อยู่
ฮะ อือหือ อ๋ออันนี้กรุบกรุบดี
เคี้ยวดีเลย
อืม นี่พอดี
ได้
อันนี้พอดีนะ
ดีมาก
อืม เอานี่มา
อร่อยมากเลยซอส
เอานี่มาเอาสักหน่อยไหม
เอาหน่อย
จะหาให้ที่มันพอดีพอดีอ๋อ อืมพอดี
มันไข่ไม่เหมือนที่จีนนะ ใช่ป่ะเฮ้ยที่จีนมันจะ
ใหญ่ไปป่ะ ใหญ่ไปป่ะ ฮะ
ข้างใน นุ้ย
พี่ไปกลัวทำไม
เอาไม่เคยลองก็ลอง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ไปกลัวทำไม
จัดไป โหมาไกลแล้ว
มาไกลแล้วถอยไม่ได้แล้ว
สามเทคแล้ว สามเทคแล้ว
มาไกลแล้วถอยไม่ได้แล้วไปทางอีสานหลายแล้ว
อืม มีขิวมีข้าวเลย
นั่นแหละยังไง
เดี๋ยว
เนี่ยผมกินคำใหญ่ๆเลยเนี่ยพี่ คำใหญ่ๆเลยเต็มปากเต็มคำเลย
แซ่บมาก
แซ่บมาก
ของแท้
เสียมากแล้วก็สวรรค์ไปอยู่อีสานแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
อือหือ
ยอดเลยนะ แล้ว มันกึบไปแล้วก็ ไปแตกมันแตกปุ๊หวาน
อืมเห็นไหม
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
มันกรุบกรุบ
ยอดเลย
แล้วมันจะไปแตกแล้วเคี้ยวไปปุ๊บ
หวานเลยนะ
มันไปโดนตัวนี้มันนะแตกหวาน เอาเลยพี่เนี่ยหั่นไปแล้ว อือหือ
ไม่ต้องกลัว ฟันอะไรดีจัดไป หนังคุบปาก
น้ำเข้าไป อร่อยเนาะ พี่เผ็ดเปล่าไม่เผ็ดพี่มีพริกอีกนะ
อืม ฟัง
คือไหมเนี่ย
ส่วนไหม ตอนนั้นฉันแล้วย่างไม่เหนียว
อืม
ต้มเงี้ย
ใช่
กินได้กว่า
อืม
แซ่บ ทุกเมนูเลย เนาะ
สุดยอด เอาอีกวะอันนี้ไหมอร่อยไหมเอานี่ไงมีอยู่เนี่ย
เอามา
นี่นะ
เนี่ย
ติดใจตัวนี้วะ
กอกนอกลุงไก่
ก็นอกนุ่มใน
สุดยอด
กินคำเล็กนะเนี่ยดูดิผมจะซัดเอาคำใหญ่ๆเลยเนี่ย ต้องมาเอฟเลยพี่น้อง เต็มที่เลย ตาสวดเลยระบาด
แซ่บ พี่น้องแซ่บจริงๆอันนี้
เขาเรียกไข่หลังมัน
อ่ะ
ไข่หลังวัวไม่ใช่ไข่หลัง
พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเข้าไปในปุ๊บแตกปุ๊บโอ้โหหวาน
มันเป็นสูตรนะพี่นาฏ
หวานเจี๊ยบ
มันเป็นสูตรของมัน
ครับ
กรุบกรุบกรุบ
ยอดเลย แบบนี้จองตั๋วเข้าทุกเทคเลยได้ไหม
ได้ไม่ได้ปัญหา
อร่อยที่สุดเลยอะ
ผมว่าพี่ย้ายทะเบียนบ้านหน่อยจากนครสวรรค์ ไปอยู่บ้านอีสานดีไหมที่อีสานปะ
ไม่แต่ตอนนี้นครสวรรค์ย้ายมาตรงนี้แล้ว
เหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องย้าย <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง
สุดยอดโอ้ตกล่องหางเลย
มากินเป็นหลายกินหลายอย่างก็อยู่คณะนี้แหละ ครับ ทุกเมนู
เอาอีกไหมเนี่ยไอ้เนี่ยเดี๋ยวหั่นไว้เล็กๆพอ
ไม่ได้พอครับ
ไม่ต้องใหญ่นะ อันนี้พอ
ที่แรกผมจะกินง่ายแต่สักพักก็ลื่นแล้ว
ลืม ทีแรกผมก็เหมือนกันนะ นี่
น้องครับไม่เคยกินครับ
นะ
แซ่บจริง
นี่ครับมันอาจจะแดงๆก็ยังบ่สุกอยู่แหละครับแต่ว่าเรียบร้อยแล้ว
สุกแล้ว
นะครับ กินได้
สุกทำเลือด
อะไรนะ
สุกทำเลือด
สุกช้ำเลือดโอ้มันยังไงวะสุกช้ำเลือด
เลือดไหลข้างในไง
เหรออ๋อ
โอ้
เอาซ้ำเลือดกับซ้ำเลือดนะ
แซ่บดี
หวานเจี๊ยบ
ว่าจะพอหยุดเคี้ยวไม่ได้ แซ่บหลาย
ที่เด็ดนี่ไข่หลัง เบิ่งแนวลวกมัดเป็นอ่องตอง เอาไปลวก มัดเอาอย่างดีละ อ่ะ นี่พอดีคำ พอดีคำพอดีคำพี่น้องพอดีคำ แต่ว่าผมข่อยลืน คำตาตี
ข้างในมันเหมือนขนมเทียนเลย
ใช่
แซ่บ ลองครับ
พากูกินไปทั่วเลยวะ
หลายอย่างเนี่ย
เอออะไรแปลกๆอะไรไม่เคยกินไม่เคยกินนะ
เรียบร้อย
เออ
ถึงว่าเริ่มงงๆเลย แซ่บ
สุดยอดครับ
ครับ
เฮ้ย งา วุ้นใหญ่ไปป่ะ อ่านะ
มันเริ่มเย็นแล้วเริ่มติดฟันละ
เหรอ
สดเลยครับพี่น้อง แซ่บจริง มีอยู่ในป่าซ่อมเราไม่มี
อืม
เจอเอ็นเลยเนี่ย เรียบร้อย ล็อกเลยฟัน
โอ้
แซ่บจริง
ล็อกฟันไว้เลย พี่เอาอีกคำไหม
แม่
ฮะ
พอละมั้ง เยอะแล้วเนี่ย
เอาในคำนี้ครับพ่อ เลือกเลย นี่เกเจ็บฉากเลย
ว่าจะไม่เอาเขา
ช้อยเจ็บฉาก
ตกอยู่ ไม่เอาเขาจับอยู่เรื่อยเลย เอาไว้ให้
เสียว
ศิษย์น้อง เสี่ยวเออ
เสียวเออก็มี อยู่
B1 B2
ยังมีอยู่ เป็นไงวันนี้รสชาติจะได้นะ อะไร
ไม่ขมแต่หวานเจี๊ยบ
อะไรไม่เคยกินก็เคยกินซะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องนะ
โอเค
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะพี่น้องนะคลิปนี้
ทางช่อง
กินง่ายๆสไตล์จ๊อด
ใจจอร์ด
โอเคไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยมครับ เดี๋ยวปิดกล้องก่อน